ราคานี้หนูไม่ขายแล้ว วันนี้นะคะขาดทุนไปกว่า 600,000 บาทกับ BMW 430i Coupe Luxury F32 คันนี้เลย ปี 2017 จดทะเบียน 2018 วันนี้เอาราคาสุดพิเศษไปเลยค่ะ 1,299,000 บาทเท่านั้น มาดูในส่วนออปชั่นชุดแต่ง Luxury กระจังหน้าซี่ตรงเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเป็นตัว BMW Adaptive LED และล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้ว ส่วนด้านข้างความสวยงามค่ะ รูปทรงดีไซน์มาสปอร์ตนะคะ มีระบบเข้าออกอัจฉริยะ Comfort Access ค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวกระจกไร้ขอบให้ความหรูหรา แล้วก็สปอร์ตอีกหนึ่งระดับเลย เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ เพราะว่าสวยอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลยค่ะ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเวอร์เนสกาสีน้ำตาล เบาะสามารถ Memory Seat ได้ถึง 2 ตำแหน่ง พวงมาลัย multifunction หน้าจอกลาง เกียร์ 8 สปีด และโหมดการขับขี่ 3 โหมด คันนี้มีมาให้ครบเลย ด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้จริง ค่อนข้างที่จะกว้างนั่งสบายเลย ยินก็ทดลองนั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างเพียบพร้อมขนาดนี้ไม่ซื้อไหวแล้วค่ะสำหรับด้านหลังเนี่ยเขาก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ แล้วก็ได้เป็นตัวไฟท้าย LED เปิดเข้ามาภายในนะคะ คันนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเลย สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะ เขามีพื้นที่ยาวไปถึงด้านใน แล้วก็ยังสามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 252 แรงม้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าแรงม้าให้มาเยอะมากๆเลย ใครที่สนใจคันนี้หนูบอกเลขไมล์ก่อน คันนี้เลขไมล์ 87,000 กิโลเท่านั้น และราคาสุดคุ้มที่หนูบอกไป 1,299,000 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าถูกที่สุดในตลาดแล้ว ไม่ซื้อวันนี้พี่จะซื้อวันไหน พี่อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรายังมีโปรโมชั่น 6.6 แถมฟรีสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นเคลือบแก้วหรือว่าติดฟิล์มได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีรับประกันหลังการขายให้เป็น warranty 2 ปี 70,000 โลค่ะ ที่คนไหนสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย 082-856-0000 หรือว่าแอดไลน์ @ADD9999 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์